ผมกับสวัสดีครับวันนี้ก็มีโอกาสมาแก้บนน้ำเพิ่นนะครับ เนื่องจากว่าที่สถานที่แถวนี้เพิ่นเคยได้โชคได้ลาภนะครับเพิ่นว่ามีพญานาคอยู่นี่
นี่ก็คือลักษณะจอมปลวกนะครับ สถานที่ที่
เพิ่นก็เลยมาแก้บนแก้บาเพิ่นนะครับ
เพิ่นว่า อ่า
ก็มาตามต่อแล้วครับเลขมาต่อไปเพิ่นสิได้อันใดตัวใด
เป็นสถานที่ที่ สถิตอยู่ของพญานาคนะครับที่เพิ่นมาขอโชคขอชัยที่ได้ตีงวดติดมานี่ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องตามรู้เลยเบิ่งครับ
ที่ที่กันพวกพวกบอก ก็ไปไปก็ไปบ่ได้
มื้อนี้ได้มาทำบุญ
ตัวที่บอกก็บอกต่างหาก
มาถวายพวงมาลัยปู่เพิ่น มากันหลายมาพ้อกันอย่างหลาย
กะทางเอฟซีก็ล่อง
ย้ายเราดิย้ายดิ
เอฟ ซี ก็หลายมื้อนี้
ล่องเพ่งมึงได้ครับเพื่อเห็น
จั่งใด
เนี่ย
ตัวดีตัวเด็ดนำกันครับผม
บุจั่งมาพ้อกันกะดอกกะเดี้ย
เนี่ย
อ่า เอฟ ซี เห็นศูนย์สามกับห้าเจ็ดว่าซั่นเห็นอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ
เออย่ายมาเนี่ยหนึ่งคือหนึ่ง เอาย่ายไปนี่น่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอามามันเป็นหยังนะ
เห็นศูนย์สามกับห้าเจ็ดแล้วว่าซั่น เอฟ ซี
เป็นจังไหน
อืม เห็นศูนย์ห้าผู้หนึ่ง
เอา
อะไร
อืม
เขียนไหม
ไปไปไปที่โอ้เลย ไปที่โอ้มาตอนต่อเขาบอกว่า
โอ้ยฮ้อน อยากไปอยากมาไปผีกันดอกฮ้อน
อัดมันบ่ถือเพียบมันลบขึ้นนั่น
ไป
เออย่ายเนี่ย
ค่ะ
อืมไปนะ
เป็นไรพอ
เดี๋ยวนอนถูกเนาะ
เป็นแต่ระเบิดบ่โทรศัพท์ตอนนี้ มันคือฮ้อนคักแน่แต่ถอยของโฮมจักหน่อยก็เด้อบัดเด้อ
มาหลาย
เอ้ยนี่เด้นี่เด้นี่เด้ตำเอาขาตำลงจักหน่อย อ่ะเดี๋ยวจังไดนั่งเว้า นั่งจากกับ เอฟ ซี จักหน่อยครับ
เอาวังนึงเขาเจ้าตีเลขกันแล้วเด้เจ้าของหน้าฝัน
อ๋อเพิ่นตีแล้วบ่
เอาเพิ่นให้ตีเอา
โอ้เพิ่นตี
เพิ่นฝันว่าได้ไปเล่นน้ำกับปู่ศรีสุโธ
โอ้เพิ่นฝันน่ะ
น้ำก็หนึ่งนาคก็เจ็ดละ
โอ้ อ่าเดี๋ยวสิซูมเข้าไป อ่า เอฟ ซี ว่าเห็นหาว่าซั่นเดี๋ยว เนี่ยเฮาถ่ายไปแต่พี่เลยพี่เดี๋ยว
กิ้งลงอีกแล้ว <laughs> เอาความแบบหนึ่งเจ็ดห้าค่ะ
จุดจุดได้ว่าจุด
เออนี่เด้
หนึ่งเจ็ดห้าค่ะ
เดี๋ยวเด้อ เห็นหาบักงามหนึงว่าซั่นเพิ่นว่า
ขอให้บารมี
ลางคนเห็นแปดศูนย์สามเดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวสิไปถ่ายเบิ่งใกล้ๆอยู่ครับ ตอนนี้ เกกะหม่องเพิ่นกราบไหว้เออ
เอาหมุนเข้ามาไง มันฮ้อน
อืม
มันมองไม่ดี
เออ
แอดมิน แอดมิน
อ่าให้เพิ่นกราบไหว้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวแอดสิพาไปถ่ายเบิ่งใกล้ๆอ่าเพิ่นก็ได้จากนี้ละ
ค่ะเป็นอ่า ที่ เพิ่นได้เลขจากนี้ไป
เดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์เจ้าของนาเพิ่นนำเจ้าของนาเพิ่นฝันดีคัก
ที่ค่ะ ฝันดีแล้วนั่น
อ่า <coughs> ผู้เห็นสามก็เห็นเห็นว่าเห็นศูนย์สามเนี่ย นี่ผู้นี้เห็นศูนย์สามหาว่าซั่น
ผู้นี้เห็นหนึ่งเจ็ดห้าว่าซั่น
อ่า
หลายตัวแต่บัดนี้คือไป
อ่า
<laughs>
ก็ยังว่าผม
เอฟซี เห็น
บ่แม่นความหมายอันนั้น
ไฟแต่นี้มันก็จุดไฟนึงเนี่ย
เพิ่นเบิ่งบ้านกล้องผมกำลังไลฟ์สด
เพิ่น เพิ่นเบิ่งอยู่ในอันเฮาขยายให้เบิ่ง
จุดไฟนึงเห็นไว้เถอะเดี๋ยวนี้
อืม
ทำไมไม่เห็นเลยแอด
เพิ่นเห็นอยู่จอมปลวกนะ
รออาจารย์แจ้
ขึ้นแล้วบ่
อืม
ค่ะรอ
เอากับมโนไผมโนมันโลดเด้อพ่อพี่น้องเด้อ เออ
รอให้มันเห็นนะ
วาสนาไผมัน
ขอตัวเดียวขอสามตัว
อ่า
สามตัว
ตัวเดียวก็เอาไปวิ่งท่อนตัว
อีกตัวเดียว อีกตัวเดียวเอามาแล้วสองตัวเลขถูกนะอีกตัวเดียวแล้วอีกตัวเดียว
เออ โอ้บ่
อืมมันเด็กนะไปซ่องมัน
โอ้เมื่อนี้เพิ่นมีการอ่าจุดธูปเสี่ยงโชคนำเด้อครับจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ อ่าจุดธูปเสี่ยงทายด้วยเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าอ่าเลขธูปเสี่ยงทายจะเป็นตัวไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวถ้าเพิ่นจุดธูปจังหวัดเบิดหนึ่งครับพ่อพี่น้องครับ
มาแล้ว
ฮะ
เลขเหมือนเลขไอ้แซมนะหกเจ็ดเราได้อีกตัวเดียวพออีกตัวเดียว
ฮะ
ตัวของมันเข้าหกเจ็ดนะมันหกเจ็ดแล้ว
โอ้
เออเป็นเราขออีกตัวเดียว
โอ้เลขเลขเมื่อวานนี่ เพิ่นได้เก้าหกเจ็ดนะครับตอนนี้เลขธูปได้สองตัวมาแล้วก็คือหกเจ็ดเด้อ ครับ
ขึ้นของเขา
หึ นี่เลขขึ้นอยู่นี่
อืม
โอ้ยฮ้อนอีหลีเด้อเดี๋ยวพอ
โอ้ที่ นั่งให้อีก
ว่าอยากผิงไฟได้คันเป็นแนวนี้
โอ้ยตายพร้อม
เอา ตอนนี้ก็ หลายท่านหลายคนนะครับกำลังใจจดใจจ่อว่าจะได้เลขตัวใดนะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับ ว่าจะเป็นตัวเดียวกันหรือไม่ครับที่อ่าได้มากก่อนหน้านะครับ อ่าแต่ว่าตอนนี้เป็นเป็นตัวเดียวกันแล้วสองตัวนะครับ เป็นตัวเดียวกันแล้วสองตัวเด้อพ่อพี่น้องเด้อ อ่าเดี๋ยว
ทูบล่มหายหกเจ็ดตัวสุดท้ายพอเห็นเลยทูบล่มหายหกเจ็ด
ฮะ โอ้
ล่มลงเลย
จุดธูปก้อนสิได้ก้อนก้อนก้อนที่เป็นตัวที่สามปรากฏขึ้นแมันวะ
เป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ด
ธูปล่มขึ้นเลย
ล้มเลย
ธูปล่มเลย เอ้าเพิ่นให้สองตัวท่อนตัวสั่น หกกับเจ็ดอ้าวหกเจ็ดเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
พี่แซมไง
เป็นหกกับเจ็ดบ่
โตโตสิเห็นน้อยเดียวนี่เป็นหางคือเลขหาแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นหรือบ่เป็น เนาะบ่หากับเก่าแล้วมันเป็นหก
โหเพิ่นให้ซ้ำนั่นเพิ่นให้ซ้ำนั่น อืม
หกเจ็ด
เพิ่นให้ซ้ำนั่น
เอาเก้าเจ็ดหก อันตัวที่สามมันตกลงน้ำเลยไหมคะ เอฟ ซี ค่ะ แต่ว่าตอนที่เพิ่นจุดมันเป็นหกเจ็ดค่ะ พอตัวที่สามกำลังสิใหม่ตกน้ำลงไปเลยค่ะ
อืม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวถ่าจะวืดครับพ่อพี่น้องครับ ให้เพิ่นเบิ่งเรียบร้อยสักก่อนเฮาก็ค่อยเข้าไปเบิ่งน้ำเพิ่น อ่าเฮาก็สิไปเบิ่งกันละว่าสิเป็นเลขตัวใดมื้อนี้ก็มีที่เด็ดบอกกันแน่นอน อ่าเดี๋ยวเพิ่นก็สิเปิดเผยว่าตัวใดแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ต้องรอเลขฝัน
มาแรงมันก็จะ
อ่าทางนี้ทางนั้นก็ต้องรอเลขฝันเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
รอเรียกฝันก่อน
อืมรอเลขฝันอย่างเดียวคึกคืนนี่ล่ะกลับไปเพิ่นสิฝันบ่แล้วสิ่งสิฝันเป็นตัวใด ฮะ
แต่เรื่องเรามาเก้าเจ็ดหก
อืมอ่ะโอเคโอเคอ่ะ ดูเรื่องเนาะ
อืม กับ
อ่าจังใดก็ต้องรอเลขเลขฝันเบิ่ง
เจ็ดหก
อ่าว่าเพิ่นฝันเพิ่นมักตัวใด อ่าเพิ่นได้ตัวใดนะครับเดี๋ยวต้องรอกันนะครับอันนี้ก็คือ อ่าคร่าวๆ
เพิ่นให้สองตัวแล้ว
อ่า เพิ่นขอโชคขอชัยจากธูปนี่ก็คือ อ่าได้หกเจ็ดบอกว่าหนึ่ง
หกเจ็ดแล้วตัวที่สามปัดลงน้ำมองมองพญานาคเก้าเศียรอ้ยู่เลย
โอ เพิ่นเพิ่นตั้งให้สองตัวงวดก่อนก็ให้หนึ่งเก้าเนาะให้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อย่างเดียว แม่น อืม
งวดนี้ก็คือให้ หกเจ็ดเจ็ดหกนี่แหละครับพ่อพี่น้องเอาง่ายๆว่าได้เจ็ดหกหกเจ็ดนี่แหละเพิ่นจุดธูปพอสามตัวแต่ว่าได้สองตัว
อืมจ้ะ ตัวที่สามเพิ่นปัดลงน้ำเลย
เออ ก่อนตัวที่สามที่ใหม่นะครับ
ค่ะตกลงน้ำทวนเลย
ก่อนก่อนตัวที่สามที่ใหม่ปรากฏตัวเลขขึ้นมานี่ เลขหักตกลงน้ำเลยครับพ่อพี่น้องครับนี่ก็เป็นความอัศจรรย์อีกแบบหนึ่งคือกัน
คือเอาตัวเมื่อกี้นี้นะคะไอ้แค่ หกเจ็ด
อืม
สามตัวคือเอาเก้าใส่
อืม
อ่ะเขาเย็นบอกเองเลย
มันมาตรงกันกับเลขที่เพิ่นได้มาแม่นบ่
แม่นแล้วมักแม่นอืม
โอ้เออเอาว่ากันไป
เอฟ ซี คอมเมนต์มาแอด เก้าหกเจ็ดคือตรงกันกับแม่หอมแต่อันนี้เราก็บ่รู้นะคะ
อืม
ตามแอดใจบุญฝันค่ะ ค่ะ
โอ้เนาะ
เราเสี่ยงเก้าเจ็ดหกกันมันสิถือ
นะ
ก็ให้มาจุดธูปตอนกันเห็นบ่มันตรงกันหก
อืม อืม
น่ะเขาเย็น
โอ้หลังจากที่เพิ่นได้เลขมาก่อนหน้าก็คือเก้าเจ็ดหกเนาะ
อืม
คันผู้ใดที่ตามคลิปก็คือสิฮู้ดีนะครับ เพิ่นได้เลขมาก่อนหน้าก่อนที่เดินทางมานี่เนาะก่อนอ่า ก่อนเพิ่นสิเดินทางมาบวงสรวงมื้อนี้นะครับเพิ่นได้เลขเก้าเจ็ดหกมาแล้วเพิ่นก็อธิษฐานจิตไว้ว่า คันมาจุดธูปนี่คันเลข อ่าสิเป็น เก้าเจ็ดหกก็ให้มาจุดธูปให้เป็นตัวเดียวกัน นะครับซึ่งในขณะเพิ่นมาจุดนี่นะครับ ธูปก็เป็น
หกเจ็ด
อ่าหกกับเจ็ดนะครับตัวเก้า
ตัวที่สามตกลงน้ำ
ตัวเลขเก้าตัวสุดท้ายนี่ยังบ่ได้ปรากฏตัวเลขยังขึ้นมานะครับอ่าเลขกับธูปก็ตกลงน้ำฉะนั้นแล้วก็ค่อนข้างที่แน่ชัดน่าจะเป็นหกกับเจ็ดแล้วล่ะครับพี่น้องครับ
มาจัดนะคะ ขึ้นแอดกับฝันอยู่เด้อค่ะเสียงเหล็กเพิ่นฝันว่าได้กระตาเอาของใส่เต็มเลยเด้อค่ะพี่น้อง
เออเอา
ทูบสองดอกบ่คือหมู่
เออ
ถูกก็ลงน้ำ
เอาขึ้นมาตากแดดจูดไหม
เนาะ
เพื่อนให้ซ้ำนั่นแหละ อืม นะเดี๋ยวไปทั้งพี่ก่อนมาเนี่ย มาอยากเห็นน้ำมูแล้วล่ะบัน
ก็ต้องรอให้เพิ่นมาย้ำในฝัน
หาแซมหมดละ
ย่าย
หาทุกคนแหละเพื่อไม่หาทุกคน
อืม
หา
เออ
บอกว่าดิแจ้งมาดิสมัน
บ่แจ้งบ่แจ้ง
เออ
แต่ว่า
ลองเอาไปเสี่ยง
เอินย่าย
ลองเอาไปเสี่ยงลองกัน
มามาเราเลยไปแล้ว
อืมอืมมันคงเรื่องเหรอแม่
อย่าลืม
ไปใส่ล่ะ
อย่าเรียนหยุดก่อน
ห่วย
หยุดก่อน
คือบอกแล้วคนหนึ่ง
บ่ได้ยิน
เฮ้ยเพิ่นไปแล้ว
บ่ถูกกันแหน่
อ๋อเอาถูกสองดอกงอกร่างไรสนะ ถูกสองดอกงอกสี่เพ่งเลยสนะ
ปึก
อืม
บ่ฮู้แล้ว
ง้อจังไหนก็เรียกไอ้กระทูบนะ
ทูบสองดอก
ถูกสองดอกงอกจังสี่
ง้อจังสิ
งอกใส่กัน
โอ้มันหมายก็วางไหนเนาะนี่เนาะหกกับเก้าบ่จังไหน นี่หยัง ง้อใส่กันนี่หมายก็วางไหน
มันงอใส่กันนะก็แล้วแต่บ่คน เชื่อเอาบ่เชื่อเอาก็แล้วแต่
อืม
มันงอมันงอกับงอหากันงอมันก็สามต้นสามตัว
เออแฟนไปเอิ้นย่ายนี่ล่ะ
อืม
งอใส่กัน เอามาไกลก็บ่สุดสุดความที่บรรยายเด้นี่
อืม
ทูบสองดอกมาหากันจังซี่ คิดเบิ่งเอา
อืม
ถ้าจะเป็นเจ็ดเจ็ดให้เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าว่าไปดอก
อืมอืมอืม
ไล่ไปไล่ไล่
เออ
อ๋อเรียนมันกลับไปกลับมานี่ละ
อืม
ตรงตัวอยู่นี่ล่ะ ตรงตัวอยู่ตรงตัวอยู่กัน
เจอเลยบ่
ตรงอยู่นี่ล่ะ ตรงอยู่ตรงอยู่ตรงอยู่ไม่ตรงอยู่
ตรงอยู่ว่าซั่น
สู้สองดอกก็หากันตีห้าแจกได้รถ
แซ่บแม่มาแล้ว
แต่ว่าได้
บวมบวมมาถ่ายรูปกันบวม
พ่อให้หนูไทย
โอ้แม่แม่ครับ
แม่หันหน้ามาทางนี้ก็ได้ค่ะ
อืม
ไอ้เราเทพื้นครับเทพื้นมันรับ ไอ้เราเฮ็ดเองกัน
โอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว เป็นจำนวนเงินบ่
จำนวนเงินเท่าไหร่ลูก
เฟรมมาถ่ายรูปพ่อเฟรม
เฟรมถ่ายมาลูก
กี่บาทนี่
รวมยอดข้างบน
ข้างบนอ๋อเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบเก้านะครับ
โอ้ยอดประปาเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบเก้าครับยอดประปา
มาถ่ายน้ำกันบ่
ใครอยู่บ่
มัน
ต้องยืนแล้ว
อืมเอาว่าเป็นหยังเย็นนี่ละเอาว่าเป็นหยัง
คิดบางโดดยังแบบว่า
ถืออยู่ค่ะ
เบิ่งอันไหนเนาะ
เอาทำบุญแล้วค่ะว่าไทยก็ได้
ท้ายของเขา
ไทยแล้ว
อ่ะอันนี้ก็ให้ อ่า ผู้มีโชคมีชัยนะครับกับเบิ่งเอาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แต่ได้หลายก็ดีก็สิ
เบิ่งเอา
น้ำอีก
อ่าโชคไปมานมั่นโชคลาภวาสนา แต่ว่าเลขที่เพิ่นได้ก็คือหกเจ็ดนั่นแหละครับ
อ๋อนี่ว่าออกตัวนี้กันนี่
อืม
เอามันคือมาแล้วนึงอ่ะคือบอกเลขง้อสองข้างเนาะบอกว่าได้ล่ะ
พุ่มพุ่ม พุ่ม พุ่ม เขียนยอดพระป่าหน่อยเขียนยอดพระป่าไปนะ
เออ เลขมันง้อสองข้างให้กันเนาะร่างได้สนะ
อืม อืม
หรือว่าถือกี่มันของยอดเงินนี่บ่
เจ็ดสามแปดเก้าป่ะครับ
เออแต่ว่า
ยอดเจ็ด
โอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิสรุปทีมท้ายคลิปไว้
ให้ตรงตัวครับว่าให้ตรงตัวได้คิดเอา
เขียนน้ำเนี่ยเจ็ดสามแปดเก้า
ครับมันไปคือว่ามันจังจังใดจังหนึ่งอยู่คือเฮาจัง อันนี้โพดนะ
ไปไอ้วันนี้นี่กราบก่อนนะครับที่ได้ไปไกลหลายหมองแม่กราบก่อนเด้อ
หนู เขียนยอดป้าป้าดู
ครับ
เจ็ดสามแปดเก้า
หาสารของปู่หลวง
อันอัน
ตามผู้รู้ไป
อันนั้นให้แม่เฮาโลดให้แม่เฮากินให้มอบให้แม่
โอ้สิไปแวะศาลปู่รูปน้ำบ่
โอ้
ครับ
อ๋อแม่หลายหมองอยู่ตัวนี้
พอผมพอผมไปบนพากันไปบนไว้อยุหันงวดที่แล้ว
อืม
ครับ ผู้รู้กับเดียวกันนะครับ
เอาเบิ่งเอาเด้อครับ เอฟ ซี ครับ อ่ากับพินิจพิจารณาเอานะครับ อ่าผู้ใดเห็นเป็นตัวใดอยู่จอมปลวกนะครับก็ให้พินิจพิจารณากันเอาเองนะครับมโนไผมโนมั่นลดไปโชคไผมันมั่นแต่ที่แน่ๆเลขที่เพื่อนค่อนข้างที่มั่นใจแล้ว
พัดมัน
นะครับก็คือหกกับเจ็ดนะครับหกเจ็ด
มันนั่งน้ำนั่งไกลเด้อ คือต้นไม้มาละดอกไม้มาละ
อ่าเนื่องจากว่าเพิ่นอธิษฐานนะครับอธิษฐานก่อน
คิ้วนี่แหละ
ที่สิมานี่นะครับเพิ่นก็ได้เลขเก้าเจ็ดหกเก้าหกเจ็ดนี่เพิ่นได้มาแล้วล่ะเพิ่นเป็นตัวมากตัวเน้นเพิ่นแล้ว
ทำได้อีขนาด
นะครับอืมแต่ว่า หลังจากที่เพิ่นมาแล้วนะครับอืม เพิ่นก็อธิษฐานว่าเออคันสิออกเก้าหกเจ็ดอีดีจุดธูปให้เป็นเก้าหกเจ็ดเด้อเพิ่นว่าซั่นหลังจากที่มาจุดธูปนะครับมาฮอดแล้วก็มาไหว้ผลไม้รากไม้ต่างๆนานาแล้วก็จุดธูป จุดธูปก็ได้เจ็ดกับหกนะครับสองตัวนะครับ อ่าธูปกำลังสิแสดงตัวที่สามขึ้นมานะครับธูปก็ได้ล่มตกลงน้ำไปจ่อยนะครับก็คือเอาสรุปง่ายๆว่าหกเจ็ดตรงกันแล้วเนาะ
บอกแล้วบ่เชื่อดอก
อืม
ตัวเลขสองตัวที่โผล่ขึ้นมาคือหกกับเจ็ดครับเลขถูก หลังจากเลขเจ็ดโผล่ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ
เฮ็ดไปเฮ็ดบุญไปแล้ว
เลขตัวที่สามกำลังสิโผล่
หลาย หลายดูให้นั่นหลายอยู่
ธูปตกลงน้ำเลยครับ ปูเพิ่นน่าสิให้
มาแล้ว
ตัวที่สามนี่เป็นปริศนาไว้ แต่ว่าคุณแม่ที่เพิ่นนั่งอยู่ไกลๆเพิ่นว่าหางโผล่มาแล้วคล้ายๆเลขห้าครับ
คิดฮอดก็บ่กล้าไปดอกอยากอายเพิ่น แต่ว่าคิดฮอดหลานกับมันมากอะมันอยากมากอะมา
อันนี้ก็ ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
เห็นไปแม่
ครับ
อืม
เห็นไป
บัว
อืม
แต่ว่าเห็นคนเห็นหลักเห็น
เห็น
ได้แล้วบ่บัดนี้อย่าฟ้าวออกอย่าฟ้าวออกบัดนี้
เห็นล่ะ
เดี๋ยวให้จึงให้ เอฟ ซีนำแน่
เพิ่นนั่นเพิ่นเถือกสนุกมุเจ้าเด้
โอ้ยเห็นไปนี่
มุเจ้าเถือกหลายก็ใต้บ้านมุข่อย
เอาเด้อครับ
แม่ถามหา
อันนี้หก
คนน่ะมือเกิงเลย
อันนี้เจ็ดลงมาเจ็ดที่เหยียดที่เหยียดเหยียดที่นี่อันนี้ก็หก
อันนี้
อ๋อ
แม่ครู่ก็เห็นบ่
เห็นปะ เห็นแล้ว
เลขยอดผ้าป่าตัวใดครับครับ
เดี๋ยวเนาะ
เห็นปะนี่
อ๋อใส่มา
เบิ่งแม่ครู่
อันนี้เจ็ดอันนี้
ที่บ้านดิ
แม่ครู่ ยืมปากกาหน่อย
โทษนะ
ครับผมเลขยอดผ้าป่าตัวใดก็ครับ
เห็นปะ
ยอดผ้าป่า
เจ็ดยังเหรอเจ็ดสามแปดเก้าป่ะ
เจ็ดสามแปดเก้า
เลขยอดประปาเจ็ดสามแปดเก้า
นี่เจ้าค่ะนี่แม่ครู่เห็นเห็น
ครับแม่คู่ครับแม่คู่ว่าเห็นตัวเลขครับเจ็ดกับหกอยู่นี่ครับ
อันนี้เจ็ดอันนี้หก จ้ะ มองเกิ้งคุณเด้บัก
เก้า
เบิ่งเอาครับ
ไงคุณเด้
ตัวใหญ่พร้อมครับแม่คู่ขนลุกเลยครับขนลุกขนชันเลยครับ
เบิ่งเอาเบิ่งเอา อืม อืม
โอ้ยสาธุเด้อสาธุเด้อปูเอ้ยงวดนี้เด้อปู
ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น
จ้ะ
ครับ
เห็นค่ะเห็นค่ะ
โอ้ยกล่องผมบ่ชัด
ผู้ใดมาดีเพิ่นเย็นจ้อยๆแล้วดอกอืมมาเย็นๆจ้อยๆนี่แม่นรถเพิ่นนั่น
เอฟซีสิมองเห็นบ่เนาะบาดนี้เนาะ
เอาเอาปากกากับ
เห็นบ่ครับ
เคยมาเย็นจ้อยๆรถแม่นเพิ่นนั่นล่ะ
อากสรุปทีมท้ายคลิปนี้ไว้นะครับพ่อพี่น้องครับในส่วนของเลขพญานาคนะครับ ตอนนี้
อืม
ครับโอเคครับ
อ่า
มันนำ
ผม
เลขทั้งเบิดทั้งมวลนะครับ
ผมมา
อืมเลขทั้งเบิดทั้งมวลก็
อ๋อค่ะ
อ่าเป็นเลขสามตัวกับเก้าเจ็ดหกนะครับ
ครับผม
อ่ามาจุดธูปมือนี้ก็ไปตรงกัน กับเก้าเจ็ดหกที่เพื่อนได้มาก่อนหน้านี้มือสองมือนะครับ
ว่าจะเดียวไงที่นั่นนะ
อ่ามือนี้เดินทางมาพี่ก็มาจุดธูปก็ได้เจ็ดหกอีก
เกิดมา
อ่าเพื่อนอธิษฐานจิตไว้ว่าคันที่เป็นเจ็ดหกเก้าหกเจ็ดอีหลีก็ให้ธูปจุดให้เป็นตัวเดียวกันเป็นอีหลีพ่อพี่น้อง
บ่ได้บังหัวนี่บ่ได้บัง
เป็นตัวเจ็ดหกอีหลี
มาคือบังอยู่
อ่าแต่ว่าในส่วนศูนย์สามนี่ก็เป็นตัวมากส่วนตัวเพิ่นเนาะในส่วนเลขยอดพระป้าก็
นี่แม่หก
สำหรับคลิปไลฟ์สด
มันมัก
นี่ก็ที่ขอจบการนำเสนอนะครับจังไดก็ขออนุญาต เด้อค่ะขอ
ตั้ง
อ่า
เอ็ดพูดลงไปน้ำ
บารมีทั้งหลายใน อ่าบริเวณ เฮือนซ่านบ้านซองหลังนี้นะครับ จงดลบันดาลให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน อ่าสุขูสุขคนนะครับ
มันก็น้องเอว่า ว่าถอดของ
อ่าจงประสบแต่ความสุขความเจริญ
จังหวะ
อ่ามากมายโดยโชคลาภ
ว่าถอดของ
ทรัพย์สินเงินทอง
ทุกอย่าง
การงานเจริญก้าวหน้านั้นปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น อ่า
บนที่สัมภาษณ์คน
โรคภัยไข้เจ็บก็อย่าได้มาเบียดเบียนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับคำว่าบ่ดีใดๆอย่าได้บังเกิดขึ้นครับ เอฟ ซี แฟนช่อง
คือสิได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับ ต้นตัวเลขก็ เพิ่นก็ได้มาแล้วครับ มีเก้าเจ็ดหก แล้วก็สองตัวก็เจ็ดหก แล้วก็ศูนย์สาม คือยอดผ้าป่านะครับ จากผ้าป่ามันได้เจ็ดพันสามร้อย แปดสิบเก้า ครับ ก็กลับขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับหวังว่าสิบ่พลาดที่ไปต่อไป ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเอาไว้คลิปหน้ามาพบกันนะครับครับสวัสดีครับ